ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ร่างกายเรารู้สึกมันอ่อนเพลีย แต่พอได้ทาน Ruby C เข้าไปแล้ว เรารู้สึกว่าเราสดชื่น อาการทุกอย่างมันทุเลาลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อาการผื่นคันอะไรตามร่างกายของเราที่เคยเป็นแบบทรมานนะคะ มันหายไปทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น
รู้สึกดีขึ้น ไม่คัดจมูก ไม่น้ำมูกไหล ฉันไม่เคยรับประทานยาภูมิแพ้เลยค่ะ
อาการไอหรืออาการหอบต่างๆเนี่ยดีขึ้นแบบแทบหายไปเลย เรารู้สึกว่าเรานอนหลับได้ดีขึ้น พักผ่อนได้ดีขึ้น แบบหลับได้สนิทมากขึ้นครับ
ก็ดีอาการที่ตาบวมก็ลดลงอะค่ะ นอนหลับดีแล้วก็สมองโปร่ง
ผมหายใจสะดวกขึ้น และตื่นเช้ามาก็ไม่มีอาการคัดจมูกเหมือนก่อน
คัดจมูก น้ำมูกไหล แสบจมูก อาการที่เป็น ไม่มีมารบกวนอีกเลยค่ะ
อาการเสียงวีดที่ออกจากจมูกเนี่ยครับไม่มีอีกแล้ว รู้สึกสบายตัวขึ้นเยอะเลยครับ
อาการแพ้นอนต่างที่หายไปนะครับ การนอนกรนได้ลดลงไปด้วย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Ruby C วิตามินที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเทียบเท่าวิตามินซี 1,500 มิลลิกรัม วิตามินซีและซิตรัสไบโอฟลาโวนอยด์สกัดเข้มข้นจากผลส้มยูสุด้วยวิธีการแบบพิเศษจากประเทศญี่ปุ่น ทำให้ได้โมเลกุลที่สามารถดูดซึมได้ง่าย และก็ร่างกายนำไปใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ สารสกัดจากสมุนไพรไทยที่ออกฤทธิ์ร้อน ช่วยทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้น ร่างกายอบอุ่น ซึ่งเป็นสภาวะที่เหมาะแก่การต่อต้านเชื้อไวรัส